สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ GIT Talk สัญจรกับเราวันนี้ค่ะ ในวันนี้เราพามาเยี่ยมชมร้านทองที่เยาวราชที่ใหญ่ที่สุด และมีมาตรฐานที่สุดแห่งหนึ่งค่ะ เราจะพาทุกท่านมาเลือกซื้อทองคำอย่างมั่นใจค่ะ เราได้รับเกียรติจากคุณจักรพันธ์สุวรรณวิจิตรผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบโลหะมีค่าจากสถาบัน GIT มากับเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพี่จักร
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวเราจะมาลองเลือกซื้อทองกันนะคะ ซึ่งวันนี้
ครับผม
เรามาดูเป็นในลักษณะของทองรูปพรรณกัน เราขอพี่เขามาสักหนึ่งเส้นมาสร้อยข้อมือสวยๆสักหนึ่งชิ้น
อ่า
เอามีแบบหัวใจกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่ดีกว่าค่ะอ่า
แนะนำให้ อ่า ถามว่าดูยังไง อันเนี้ยขึ้นอยู่กับหนึ่งเราชอบแบบไหน
ค่ะ
การชอบเนี่ยขึ้นอยู่กับรูปแบบดีไซน์เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าผมจะแนะนำเนี่ย ผมจะแนะนำให้เลือกว่าเอ่อลักษณะการดูทองทองตันทองโป่งแล้วกันอ่าถ้าเป็นรูปหัวใจเนี่ย ตรงนี้เขาจะเอามาประกบกัน
ค่ะ
นะ ข้างในมันก็จะเป็นอากาศ แล้วลักษณะนี้ก็คือจะเป็นสร้อยแบบเป็นถักนะครับ
ค่ะ
นะครับเอ่อถ้าจะเป็นแบบตันอ่ะพี่เดี๋ยวผมขอดูลายตัน อันนี้จะเป็นลักษณะตันนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งค่ากำเนิดเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับลักษณะของลายแล้วก็ความชอบนะครับ
ค่ะ ที่เขาบอกว่าดูตามข้อต่งข้อต่อหรือตามตัวสแตมป์อะค่ะ
เอ่อ
ดูจากยังไงคะเนี้ยค่ะ
มันจะมีตาร้านครับถ้าดูผ่านกล้องเนี่ยเขาก็จะเป็นรูปช้างนะแล้วก็จะมีค่าความบริสุทธิ์สแตมป์อยู่ว่า เก้าสิบหกจุดห้า เวลาที่ลูกค้ามาขายคืนเขาก็ต้องดูก่อนว่าเป็นตาร้านไหน อันนี้งานมันทำด้วยด้วยมือเนาะเป็นงานฝีมือ มันก็จะมีการจุดเชื่อมน้ำประสานอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งค่ากำเนิดแต่ละลายจะไม่เท่ากัน อันนี้อาจจะต้องสอบถามจากทางเจ้าหน้าที่ของร้าน แล้วก็ราคาทองเนี่ยจะเป็นราคากลางอยู่แล้ว คือต้องพูดอย่างนี้ว่าฮะ ทองเนี่ยน้ำหนักเนี่ยเขาดูที่น้ำหนักนะฮะ
ค่ะ
ทองเนี่ยราคาจะเท่ากัน แต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันเนี่ยคือค่าเรียกค่ากำเนิด
อื ม
ค่าแรงค่ากำเนิด
อ่าซึ่งสมมติว่าน้องจอยชอบลายที่มีลงยาอาจจะแพงกว่าลายที่เป็นลายปกติทั่วไปเพราะว่าค่าแรงเนี่ยสูง
ใช่ครับผม
ค่าแรงในการทำงานมากกว่า
กว่า อ่า อย่างเงี้ยครับ ก็คือหนึ่งต้องดูว่าร้านนั้นเนี่ยเป็นสมาชิกสมาคมไหมสองเนี่ยมีการตรวจรับรองไหมสามมีที่ตั้งเป็นหลักแหล่งหรือเปล่าสี่นะครับเขาก็จะมีราคาประกาศซื้อราคาขายนะครับไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้ว ที่เหลือก็คือเอ่อถามเจ้าหน้าที่หน้าร้านนะฮะว่าลายนี้ค่ากำเนิดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ราคาทองเนี่ยขึ้นลงตามวันอยู่แล้วครับ
ค่ะก็แค่นี้นะคะ หลักการง่ายๆ คุณก็จะได้ทองคำกลับบ้านไปอย่างมั่นใจค่ะ และแน่นอนว่าถ้าสมมุติว่าสนใจเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับอัญมณีและเครื่องประดับก็อย่าลืมค่ะ ติดตามรายการ GIT Talk ของเรา และครั้งต่อไปเราจะพาไปสัญจรที่ไหนติดตามได้นะคะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ